านก็เรียกว่าอุงเลสลองครับ อุงเลสลองนี่อยู่ ข้างๆกับโอกิฮาโอกิฮาวาเกสต์เฮาส์เนี่ยผมรักอยู่ตรงนู้นเองครับ เดินมาที่เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าเขามีอาหารที่เป็นอาหารพม่า นี่ก็คือไก่ผัดพริกยักษ์แสงมันน้อยไปนิดนึงครับ ต้องขอขอโทษด้วย อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วก็ ต้มยำไทยนะครับ ก็อันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทครับ เป็นร้านคล้ายๆร้านข้าวต้มนะครับ จิบเบียร์ซะหน่อย แล้วนี่ก็เป็นไก่ทอดนะ ก็ผมสั่งข้าวไปครับยังไม่ได้ เดี๋ยว รอข้าวนิดนึงครับ ว่าจะเป็นยังไงมานะครับนี่เป็น ผัดผักบุ้งพม่า ขออนุญาตจิบเบียร์ก่อนครับ เบียร์ พม่าแบบคุ้นเคย กินแค่เป็นกระใสครับ แล้วก็นี่ครับ ผัดผักบุ้งอยากจะรู้ว่าอร่อยหรือเปล่าครับชิม